เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประกอบใจมั่น อาจารย์ประจำวิชาจิตวิญญาณความเป็นครู คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพครับ กับผมนายณปกรณ์ ไชยโรจน์ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับ
ดิฉันนางสาวรัญชิดา กุลวัง รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ
ดิฉันนางสาวกัลยา ปานีค่ะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะ
ดิฉันนางสาวพรพิมลเทพรักษ์รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสี่ ค่ะ
พวกเรามาจากคณะครุศาสตร์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหัวข้อเรื่องความหมายและความสำคัญของวิชาชีพครูค่ะ ความหมายของคำว่าครู คำว่าครูหรือ teacher ถ้าแยกตามตัวอักษรในภาษาอังกฤษสามารถแยกได้แปดคำดังนี้ค่ะ หนึ่ง T ย่อมาจากคำว่า teaching teaching and training แปลว่าการสั่งสอนและการฝึกฝน สอง E ย่อมาจากคำว่า ethics แปลว่าการอบรมทางคุณธรรมและจริยธรรม สาม A ย่อมาจากคำว่า academics แปลว่าการค้นคว้าและการแสวงหาความรู้ใหม่ๆค่ะ สี่ C ย่อมาจากคำว่า culture heritage แปลว่าการถ่ายทอดวัฒนธรรม ห้า H ย่อมาจากคำว่า human relationship แปลว่าการสร้างการสร้างมนุษยสัมพันธ์ค่ะ หก E ย่อมาจากคำว่า extra job แปลว่าการการปฏิบัติหน้าที่พิเศษต่างๆ เจ็ด R reporting and transferring แปลว่าการรายงานผลและการแนะแนว แปด S ย่อมาจากคำว่า student activity การจัดกิจกรรมนักเรียนค่ะ
ต่อไปนะคะ อุปมาอุปไมยของคำว่าครูนะคะ ครูคือเรือจ้าง ครู คือแม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติ ครูเปรียบเสมือนแสงเทียน ครูเปรียบเสมือนกระดาษทรายที่คอยขัดเกลานักเรียนให้ได้ดี ครูเปรียบเสมือน พ่อแม่คนที่สองที่คอยเตือนสติพวกเราอยู่เสมอ ครูเปรียบเสมือน หนังสือที่คอยให้ความรู้แก่พวกเราค่ะ
ความแตกต่างของคำว่าครูนะคะ เช่น บุคลากรทางการศึกษา อาจารย์ ผู้สอน ติวเตอร์ เมนเทอร์ กูรู โค้ช นักการศึกษา วิทยากร ผู้บรรยาย ผู้สั่งสอน ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ ผู้มีความหนักแน่น ผู้ วรแก่การเคารพของศิษย์ ศาสตราจารย์ ผู้ให้คำแนะนำและที่ปรึกษาค่ะ
ความหมายอาชีพครูวิชาชีพครู อาชีพครูคือบุคคลผู้ประกอบวิชาชีพทางด้านการศึกษา การสอนและการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการต่างๆ ในสถานศึกษา ขั้นพื้นฐานทั้งเอกชนและรัฐครับ วิชาชีพครูหมายถึงวิชาชีพทางการศึกษาที่ทำหน้าที่หลักในการด้านการสอนการเรียนรู้และการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิชาการต่างๆ ในสถานศึกษาทั้งรัฐและเอกชนตลอดจนการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องและต่อเนื่องจากกระบวนการเรียนการสอนและการบริหารการศึกษาในหน่วยงานการศึกษาครับ
ค่ะ ความสำคัญของอาชีพครูนะคะ อาชีพครูถือว่าเป็นอาชีพที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะมีบทบาทที่จะทำให้ประเทศพัฒนาอย่างมั่นคงค่ะ และก่อนที่จะเราจะพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญนั้น เราต้องพัฒนาคนก่อนค่ะ ซึ่งจะพัฒนาเยาวชนของชาติให้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีการพัฒนาทางคุณค่า ทุกด้านนะคะ ให้สมบูรณ์ เพราะจะทำให้การพัฒนาความเจริญก้าวหน้าต่อไปได้อย่างดีค่ะ
ภาพอนาคตอาชีพครู ครูในอนาคตจะต้องมีความก้าวหน้า อยู่เสมอ และจะต้องพัฒนาตนเองไปในด้านเทคโนโลยีให้ทันสมัยอยู่ตลอด เพื่อถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ศิษย์เพื่อให้ศิษย์เป็นคนดีมีอนาคตที่ดีและก้าวไกล สามารถพัฒนาตนเองและสังคมในอนาคตได้ค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ